โดนแล้วครับ โดนแล้ว โดนแล้วพี่น้องผม หลุดบ่จัก อึด อึด โดนแล้วครับ โดนแล้ว โดนแล้ว ครับผม สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้บ่าวไก่โคกดงบกพาเลาะ พาพี่น้องเลาะมายิงปลาอีกครับ มาสามคนครับมื้อนี้ ข้ามน้ำข้ามมหาสมุทรก่อนพี่น้อง โอ้ย ถอดรองเท้ายังไปยากครับ โอ้ ตายตายตาย เกือบปีน นี่บ่าวเตอร์ บ่าวกิ่ง มานำกันครับมื้อนี้ สามปืน ติดตามเบิ่งครับพี่น้อง ผมว่าไผสิมาน ย่างดอมดอม โห บ่าวกิ่งว่าสิย่างเทิงปลายไผ่ ว่ามันสิใจแท้ พอจะข้ามน้ำมาแล้วครับพี่น้อง ก็สิจอบอยู่แถวๆนี้แหละครับ ย่างเบิ่งทั้งเดสำเดซะก่อน จังสิว่ามัน เบิ่งที่ไม้ครับพี่น้อง ปลาไผ่ เหมือนหามีปลา ดูปลาคอสอดขึ้นมาเนาะครับเนาะ อักอักหลีหลีเบิ่งแถวๆนี้แหละ พรานกิ่งกับพรานเตอร์ไปพุ่น เดี๋ยวปล่อยเพิ่นไปพุ่นนะครับ เดี๋ยวบ่าวไก่กะสิลี้สิบังอยู่ใกล้ๆนี้ เพิ่นก็ไปหาทำเลของเพิ่นทางพุ่น เดี๋ยวจังถ่าติดตามผลงานครับ โดนแล้วครับ โดนแล้ว โดนแล้วพี่น้องผม หลุดบ่จัก อึด อึด โดนแล้วครับ โดนแล้ว โดนแล้ว ปลากระสูบครับ เฮ้อ เอ้า เดี๋ยวถ่าติดตามกันอีกครับ ครับผม ของอยู่ตรงนั้นครับ กระสูดครับ เดี๋ยวบ่าวไก่อยู่บนต้นไม้พี่น้องผม ตอนบ่าวไก่เอาขึ้นมาจั่งถ่ารับชมกันอีกทีหนึ่งเด้อครับเด้อพี่น้อง นี่ครับ ดิ้นอยู่หั่นครับ ปลากระสูดใหญ่ครับ ตัวใหญ่อยู่ครับเพิ่นนี่ เดี๋ยวจั่งถ่าติดตามรับชมกันอีกครับ บ่าวไก่เอาขึ้นมาก่อนพี่น้อง ขึ้นมาฮอดเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง ขึ้นมาฮอดเรียบร้อยแล้วครับ ใส่สวยๆเลยครับ ปลากระสูดใหญ่ ใหญ่ครับปลาตัวนี้ สวยๆเลยครับ แต่ว่าก็มีคู่มันอีกอยู่ครับ สองสามตัวนะพี่น้อง พี่น้อง มาแล้วครับ มันแล่นอยู่แถวๆนั้นครับ เดี๋ยวบ่าวไก่ อุ้ย มาอีกแล้วพี่น้องผม ปลาชะโดก็มาครับ นั่นแถวๆนั้น เดี๋ยวบ่าวไก่เก็บปลาตัวนี้ก่อนครับ เดี๋ยวบ่าวไก่เก็บปลาตัวนี้ก่อน ถ่าติดตามกันอีกเด้อครับพี่น้องผม มีมาแล้วครับนั่น บ่โดนครับ บ่โดน บ่โดน ตัวนี้กันครับ บ่โดน บ่าวเตยกำลังเล็งอยู่ครับพี่น้องผม ว่าเห็นปลาสูดใหญ่อยู่ครับ ออกจากหนองมาสู้มุดบ่ได้พี่น้องผม มุดกัดตา บ่าวกิ่งยังกับว่ามันใส่แว่นตาขังตา ขังมุดใส่หน่วยตาเจ้าของว่าซั่น บ่าวกิ่งว่า ตาแดงเบิด จักแนวใด ออกจากอันมาบ่าวไก่ได้ปลาสูดตัวหนึ่งครับ อยู่ในหนอง ก็เลยพากันมาจอบอยู่บ่อนเขาเจ้าฟันไม้ลง อยู่เหยาะนี่ครับ มาติดตามกันเบิ่งว่าสิมีปลาบ่ บ่าวเตอเล็งแล้วครับ บ่าวเตอเล็งแล้ว บ่าวเตอสิยิงหยังน้อ บ่เห็นหยังนำ ยิงลงไปแล้วครับ โดนบ่ บ่าวเตอว่าโดนว่าซั่น จักโดนหยัง
เขาเหอะครับ
ฮะ เขาเหอะว่าซั่น
เขาเหอะอีหลี
บ่ โดนบ่ล่ะ โดนเขาเหอะนั่น <laughs> โดนของเพิ่นอีหลีครับพี่น้อง โดนของเพิ่นอีหลีครับ
โดนครับ
โดนครับ ดึงขึ้นมาแล้วครับ ไปเอา ไปเอาลง ไปเอามันสิอันนั้น คันหามันหลุด มันของ โอ้ ดิ้นแฮงแท้ ลงไปแล้วครับ ลงไปแล้ว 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 ลงไปแล้วครับ ลงไปแล้ว โอ้ย หลุดซะเนาะ ฮึบ โอ้ ตัวใหญ่เติบอยู่ คัดโค้งเต็มๆครับ นี่ฮะ โค้งเต็มๆ นั่น กระสูบใสๆ สวยๆ อีกหนึ่งตัว ได้สองสูตรอะมื้อนี้ บ่าวไก่ได้ตัวหนึ่ง บ่าวเตอร์ได้ตัวหนึ่งครับ โอ้ย โอ้ย ยันสิถืกขี้ดิน ดึงขึ้น ดึงขึ้น มันสิถืกขี้ดิน นั่น กระสูบใส่ตัว สวยงามมาก ถ้ารับชมกันดีครับ บัดเทื่อ ก่อนสิเมือหาได้อีกจักตัวครับ บ่าวเตอร์เห็นแล้วครับ บ่าวเตอร์เล็งแล้วครับพี่น้อง ดำๆ นั่นบ่ ปลาค่อ กล้องเงาแสงนอนบ่เห็น จมลงแล้วบ่ บ่ถืก
หมอทอง หมอทองสิงคโปร์
ครับผมพี่น้อง สรุปแล้วว่าได้ปลาสูตรสองตัวนะครับ สองตัว ใหญ่อยู่ครับพี่น้อง 4 นิ้ว 3 นิ้ว ปลาแนวอื่นก็บ่เห็นครับ ตัวนี้บ่าวเตอร์ยิง อันนี้บ่าวไก่ยิง บ่าวกิ่งไปหาทางใด
มื้อนี้กัดเบ้าตา
มื้อนี้
สูญเสียแล้ว
มื้อนี้สูญเสีย มุดกัดเบ้าตาก่อนพี่น้อง ยิงหยังก็บ่ถืกว่าซั่น เพิ่นเห็นปลาโดอยู่ประมาณกิโลกว่าๆ นี่แหละครับ แต่ว่าเพิ่นหันยิงบ่ถืก มุดกัดเบ้าตาเพิ่น <laughs> ขังมุดกัดหน่วยตาเจ้าของใส่แว่นตา สองตัวครับมื้อนี้เหี่ยวๆ พอได้อยากได้กินครับพี่น้อง ปืนยางคือเก่าครับ มาสามมื้อนี้ นี่ของพรานคิง เอาข้างๆ เบิ่ง งามๆ เลยครับ ปืนพรานคิงเพิ่น แบบงามเลยครับ ลายดี ไม้ก็สวยครับ เออ
ไม้ก็สวยนี่มันไม้
มื้อหน้าจังสิพากันไปเลาะทางใหม่อีก มื้อนี้ค่ำแล้ว สิออยออกเมือก่อนพี่น้องผม สำหรับคลิปนี้ขอบคุณพี่น้องผมหลายๆ เด้อครับ ที่ติดตามรับชมเป็นแรงเชียร์แรงใจ ให้บ่าวไก่ บ่าวทีม โอ้ย บ่าวทีมเหรอ บ่าวเตอร์ บ่าวกิ่งนะครับ มานำกันมื้อนี้ เป็นไม้เป็นป่าเป็นดง แล้วก็เป็นหนองเป็นบวกไปนี่แหละครับ มาขึ้นยิง ขอบคุณพี่น้องผมหลายๆ ที่ติดตามรับชม สุดท้ายนี้ก็ขอให้พี่น้องผมอยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรง แข็งแรงสุขุสุขคน ร่ำๆ รวยๆ สุขุสุขคนเด้อครับ สวัสดีครับผม สำหรับทีมงานพาลุย นั่น ไปครับ